سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ พี่น้องครับ ขอต้อนรับพี่น้องทุกท่านเข้าสู่ การเรียนในวิชาฟารอเอ็ด หรือวิชาแบ่งมรดก นักเรียนนักศึกษาทุกท่านนะครับ โปรดเตรียมตำราเล่มนี้นี่เล่มนี้ วิชา แบ่งมรดกนะครับ แล้วก็เปิดไปในหน้าที่สิบสี่นะครับ วันนี้จะทบทวนของเก่านิดนึง เพราะครั้งที่แล้วเนี่ย เอ่อ ได้สอนไปแล้ว บางที อาจจะสอนเร็วไปนิดนึง นะครับก็ทวนของเก่าสักนิดนึงก่อนที่จะ ไปเรื่องต่อไป สิ่งที่จะทบทวนก็คือ หัวข้อที่สาม ในหน้าที่สิบสี่นะครับ หัวข้อที่สามนี้ก็คือกฎเกณฑ์การได้รับมรดกในส่วนที่เหลือ นะ กฎเกณฑ์การได้รับมรดกในส่วนที่เหลือ สำหรับทายาทที่ได้รับมรดกในส่วนที่เหลือนั้นมีกฎเกณฑ์อยู่สามข้อจำได้ไหมสามข้อ ข้อที่หนึ่ง ถ้าอยู่คนเดียว หรืออยู่กลุ่มเดียว อยู่คนเดียวโดยไม่มีทายาท ที่ได้รับอัตราส่วนร่วมอยู่ด้วย มรดกทั้งหมดเป็นของผู้ที่ได้รับส่วนเหลือเพียงคนเดียว นะ ข้อที่หนึ่งเหมือนกัน หรืออยู่กลุ่มเดียว กลุ่มนั้นเนี่ยได้รับมรดก นะครับได้รับมรดกในส่วนที่เหลือ ถ้าหากว่ามีเฉพาะผู้ชาย ก็แบ่งเท่าๆกันไปเลย ถ้ามีผู้หญิงร่วมอยู่ด้วย ให้ผู้ชายได้สองส่วนผู้หญิงได้หนึ่งส่วน หรือง่ายๆผู้ชายสองกองผู้หญิงกองเดียว ตัวอย่างเช่น ผู้ตายตายไป มีลูกชายคนหนึ่งลูกสาวคนหนึ่ง แล้วก็คนที่ได้รับอัตราส่วนไม่มีเลย พ่อก็ไม่มีแม่ก็ไม่มีภรรยาก็ไม่มีพี่น้องก็ไม่มีทำนองนี้ ก็ให้ผู้ที่ได้รับมรดก ส่วนเหลือนี่แหละได้รับมรดกทั้งหมดเลย มีผู้ชายคนหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่งแบ่งทรัพย์เป็นสามสามกองผู้ชายเอาไปสองกองผู้หญิงเอาไปกองหนึ่งอันเนี้ยคือกฎเกณฑ์ข้อแรกที่ครั้งที่แล้วเรียนไปแล้ว ทวนกฎเกณฑ์ข้อที่สอง กรณีที่อยู่ร่วม กับบรรดาทายาท ทายาทที่กินของเหลืออยู่ร่วมกับทายาทที่ได้รับตามอัตราส่วน นะ ก็จะได้รับมรดก ในส่วนที่เหลือ อัตราส่วนเอาไปเท่าไหร่ เอาไปเหลือเท่าไหร่ก็ให้แก่บรรดา บรรดาผู้ที่ได้กินของเหลือ ตัวอย่างเช่นผู้ตายตายไป นะครับทิ้งแม่ไว้คนหนึ่งแล้วก็ทิ้งลูกชายไว้คนหนึ่ง ลูกชายเนี่ยเขาได้รับในส่วนเหลือแม่ได้รับอัตราส่วนหนึ่งส่วนหก ทรัพย์ก็แบ่งไว้หกกองแม่ก็เอาไปกองหนึ่งอีกห้ากองก็เอาไว้ให้แก่ลูกชาย เพราะลูกชายเขาได้ในส่วนที่เหลือ นะครับกรณีที่สองนี้กรณีที่ ผู้ที่ได้รับในส่วนเหลืออยู่ร่วมกับผู้ที่ได้รับอัตราส่วน นะครับก็ให้แบ่งไปตามนี้ กรณีที่สาม เดี๋ยวกรณีที่สามนี่ครั้งที่แล้วนี่ พี่น้องอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจดี กรณีที่สามก็คือในกรณีที่มรดกของผู้ตายเนี่ย ถูกแบ่งให้แก่ทายาทที่รับอัตราส่วนหมดแล้ว คนที่ได้รับส่วนเหลือ ก็ไม่มีสิทธิ์ ที่จะได้รับอะไรเลย ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้รับอะไรเลยเป็นต้น นะครับซึ่ง เป็นเรื่องที่ผู้ศรัทธาทั้งหลาย ครับจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องทำความเข้าใจ นะครับซึ่ง แบตคอมพิวเตอร์นี่จะหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ช่วยเสียบให้ด้วยนะครับแล้วก็สอนต่อกันไปเลยนะครับ เอาละพี่น้องครับ ทีนี้ ในกรณีที่มรดกหมดเอายกตัวอย่างเช่น ผู้ตายตายไปแล้วนะครับผู้ตายตายไปแล้ว แล้วก็มีอะไรล่ะ ทิ้ง สามีไว้คนหนึ่ง แน่นอนผู้ตายก็ต้องทิ้งสามีคนเดียวแหละนะครับคงจะไม่ต้องทิ้งสามีหลายๆคนนะครับทิ้งสามีไว้คนเดียว นะครับ ซึ่งผู้ตายตายไปฟังให้ดีนะพี่น้องทิ้งสามีไว้คนหนึ่ง แล้วก็ทิ้งพี่สาวไว้คนหนึ่ง นะแล้วก็ทิ้งลูกของพี่ชายเอาไว้คนหนึ่ง นะทิ้งสามคนนะ ผู้ตายตายไปทิ้งสามีไว้คนหนึ่งพี่สาวไว้คนหนึ่งลูกของพี่ชายไว้คนหนึ่งลูกชายของพี่ชายนะไว้คนหนึ่ง สามีเนี่ยเขาก็ได้หนึ่งส่วนสองของกองมรดก พี่สาวของผู้ตายก็ได้รับหนึ่งส่วนสองของกองมรดก นะ ลูกของพี่ชายลูกชายของพี่ชายก็ได้รับ ส่วนเหลือได้รับส่วนเหลือ พอเอาเขาแล้วปั๊บสามีได้หนึ่งส่วนสองภรรยาได้หนึ่งส่วนสองทรัพย์ก็แบ่งเป็นสองกองสามีเอาไปกองหนึ่ง พี่สาวเอาไปกองหนึ่งเป็นสองกองเหลือเปล่าครับไม่เหลือ ลูกชายของพี่ชายก็อด เพราะลูกชายของพี่ชายได้รับส่วนเหลือ ในกรณีนี้ เขาเอาหมดเลย ฟารดูไม่ถึงว่า ผู้ที่ได้รับอัตราส่วนเอาอัตราส่วนไปหมดเลยมรดกไม่เหลือเลยผู้ที่ได้รับส่วนเหลือก็ไม่ได้อะไรเลย นะนี่คือกฎเกณฑ์ข้อที่สามของคนที่ได้รับในส่วนที่เหลือ ก็เป็นเรื่องชอกช้ำ นะเป็นเรื่องชอกช้ำว่ากรณีของคนที่ ได้รับมรดกในส่วนที่เหลือเนี่ยถ้ามีคนเดียวคนอื่นไม่มีเลยเอามรดกไปเลยคนเดียว นะกรณีที่สองถ้ามีผู้รับมรดกในอัตราส่วน อัตราส่วนเขาเอาไปเท่าไหร่ที่เหลือก็คนรับมรดกในส่วนที่เหลือได้ กรณีที่สามนี้ เป็นกรณีที่ย่ำแย่กว่านิดนึงก็คือ ถ้าในกรณีที่ผู้ตายตายไปทิ้งทายาทที่ได้รับ อัตราส่วนแล้วก็มรดกแบ่งไปตามอัตราส่วนแล้วมันหมดพอดี ผู้ที่ได้รับส่วนเหลือก็ไม่ได้มรดก นะจำไว้อย่างนี้ เอาทวนกรณีที่สามอีกทีหนึ่ง ทวนกรณีที่สามอีกทีหนึ่งนะกรณีที่มรดกมันหมด หมายถึงผู้ตายตาย ทิ้งทายาทที่มีสิทธิ์รับอัตราส่วนพอแบ่งอัตราส่วนไปแล้วมรดกมันหมด คนที่ได้รับส่วนเหลือก็ไม่ได้มรดกเลย ตัวอย่างเช่น ผู้ตายตายไป ทิ้งสามีไว้คนหนึ่งแล้วก็ทิ้งพี่สาวไว้คนหนึ่งแล้วก็ทิ้งลูกของพี่ชายไว้คนหนึ่ง ลูกชายของพี่ชายนะ อ้าวสามีก็ได้หนึ่งส่วนสอง พี่สาวผู้ตายได้หนึ่งส่วนสอง ลูกชายของพี่ชายผู้ตายได้ส่วนเหลือ พอแบ่งกันไปแล้วปั๊บสามีได้หนึ่งส่วนสอง พี่สาวได้หนึ่งส่วนสองมรดกก็แบ่งเป็นสองกอง พี่สามีเอาไปกองหนึ่งพี่สาวผู้ตายไปกองหนึ่งหมดพอดีเลย ลูกชายของพี่ชายได้รับส่วนเหลือก็ไม่ได้อะไรเลย นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนเลยนะครับ เอาละย้ายย้ายย้าย อยู่ในหน้าสิบสี่เหมือนเดิม ไปที่หัวข้อที่สี่พี่น้องครับ หัวข้อที่สี่นี้ อ่ะดูเลยครับพี่น้องดูดูบนกระดานพร้อมๆกันหัวข้อที่สี่ของบทเรียนที่เรากำลังเรียนอยู่นี้ก็คือ เอ่อบทเรียนที่ห้านะครับ ทายาทที่ได้รับมรดกในส่วนที่เหลืออ่าหัวข้อที่สี่นี่พี่น้องต้องต้องต้องอะไรนะละเอียดอ่อนนิดนึงนะครับทายาทที่ได้รับมรดกในส่วนที่เหลือ อ้าวดูต่อไปเลย ทายาทที่ได้รับมรดกในส่วนที่เหลือ มีสามประเภท นะฟังให้ดีนะ ได้รับมรดกในส่วนที่เหลือใครครับทายาทได้รับมรดกในส่วนที่เหลือมีสามประเภท ได้แก่ใครบ้าง กลุ่มที่หนึ่ง ทายาทที่ได้รับมรดกในส่วนที่เหลือประเภทที่หนึ่งก็คือ ทายาทที่ได้รับมรดกในส่วนที่เหลือ โดยตนเอง โดยตนเอง เป็นยังไงอธิบายอย่างนี้ ทายาทที่ได้รับมรดกในส่วนที่เหลือโดยตนเอง หมายถึง เป็นทายาทผู้ชายของผู้ตาย นะเป็นทายาทผู้ชายของผู้ตายที่ ตัวของเขาเองเนี่ย ไม่ต้องอาศัยคนอื่น ก็ได้กินมรดกในส่วนที่เหลือ ส่วนประเภทที่สองที่เราจะเรียนกันในคาบนู้น ทายาทที่ได้รับมรดกในส่วนที่เหลือโดยคนอื่นก็คือต้องอาศัยคนอื่น นะครับต้องมีคนอื่นร่วมอยู่ด้วย เขาจึงได้รับมรดกในส่วนที่เหลือร่วมกัน นะครับ อ้าวดูต่อเลยนะครับ อ่านซ้ำอีกนิดนึง หัวข้อที่สี่นะไปช้าๆ ทายาทที่ได้รับมรดก ในส่วนที่เหลือ นะครับ ทายาทที่ได้รับมรดกในส่วนที่เหลือมีสามประเภทได้แก่ หนึ่ง ทายาทที่ได้รับมรดกในส่วนที่เหลือโดยตนเองโดยตนเองก็คือด้วยตัวของเขาเองนี่แหละไม่ต้องอาศัยคนอื่น ไม่ต้องอาศัยการมีอยู่ของคนอื่น ด้วยตนเองนี่แหละได้รับส่วนเหลือเลย ได้แก่ใคร ดูนะได้แก่ พี่น้องเห็นชัดนะ ทายาทผู้ชายทั้งหมด นะ ทายาทผู้ชายทั้งหมด ที่มีสิทธิ์รับมรดก นะครับ ยกเว้นสามี และพี่ชายน้องชายแม่เดียวกันกับผู้ตาย ยกเว้นใครบ้างครับยกเว้นสามีสามีไม่มีสิทธิ์ได้รับส่วนเหลือของกองมรดก พี่ชายน้องชายแม่เดียวกันกับผู้ตาย นะครับไม่ได้รับมรดกในส่วนที่เหลือนะครับ โดยให้เรียงลำดับเรียงตามลำดับดังต่อไปนี้ คำว่าเรียงตามลำดับดังต่อไปนี้เดี๋ยวค่อยเรียนตรงนี้เอาตรงนี้ก่อนพี่น้องจำนะ ทายาทผู้ชายทั้งหมดที่มีสิทธิ์รับมรดก นะ ที่จะรับมรดกในส่วนที่เหลือนั้น สามีไม่ได้ พี่ชายน้องชาย แม่เดียวกันกับผู้ตายเนี่ยไม่ได้ คนกลุ่มนี้พี่น้องนี่นะให้ความรู้ไปก่อนเลย คนกลุ่มนี้ ถ้ามีคนเดียวได้กินหนึ่งส่วนหก ถ้าสองคนขึ้นไปกินหนึ่งส่วนสามของกองมรดก แม้ว่าจะเป็นพี่ชายน้องชายนะครับแม่เดียวกันกับผู้ตายก็ตามแต่ เป็นผู้ชายนะ ก็ไม่มีสิทธิ์รับในส่วนที่เป็นของเหลือส่วนเหลือ สามีไม่ได้พี่ชายน้องชายแม่เดียวกันกับผู้ตายไม่ได้สองสองกลุ่มเท่านั้นเอง นะคนสองกลุ่มเท่านั้นเอง พอเข้าใจไหม อ่ะดูต่อ เรียงลำดับยังไงพี่น้อง เรียงตามลำดับดังนี้นะ หมายถึงทายาทที่ได้รับมรดกในส่วนที่เหลือนี่นะที่เป็นผู้ชายทั้งหมดนะนะ อันดับหนึ่งอันดับหนึ่งคืออะไรนะ ลูกชายของผู้ตาย นะ ลูกชายของผู้ตายลำดับที่หนึ่งนะ ลูกชายของผู้ตาย ลูกชายของผู้ตายเนี่ยนะวงเล็บไว้นิดนึงในหนังสือไม่มีวงเล็บนะ พี่น้องเขียนตามในวงเล็บหน่อย จะมาจากภรรยาคนไหนก็ตาม จะมาจากภรรยาคนไหนก็ตามอธิบายอย่างนี้พี่น้องครับ ลูกชายของผู้ตาย พอลูกชายของผู้ตายอยู่แล้วปั๊บ คนที่ได้รับส่วนเหลือ นะคนที่ได้รับในส่วนที่เหลือ คนอื่นๆเนี่ยเนี่ยดูในหนังสือตั้งมีตั้งสิบสามคน คนที่ได้รับส่วนเหลือคนอื่นๆนี่ก็ไม่ได้รับส่วนเหลือแล้ว เพราะอะไรเพราะลูกชายของผู้ตายเขาอยู่แล้ว นะครับลูกชายของผู้ตายเนี่ยเขาอยู่แล้ว ทีนี้ในวงเล็บที่บอกว่า จะมาจากภรรยาคนไหนก็ตาม ถ้าเป็นลูกชายของผู้ตายปั๊บ เขาได้รับในส่วนที่เหลือ นะ ไม่ว่าท่านเนี่ยจะหย่าแม่เข้าไปแล้วก็ตามแต่ เช่นคนคนหนึ่ง แต่งงานกับภรรยาคนหนึ่งมีลูกชายอยู่สองคน แต่งงานภรรยาคนที่สองมีลูกชายอยู่สี่คน แต่งงานกับภรรยาคนที่สามมีลูกชายอีกสองคน ภรรยานี่หย่าหมดเลย เหลือลูกทั้งหมดแปดคน จากภรรยาคนแรกสองคนจากภรรยาคนที่สองสี่คนจากภรรยาคนที่สามอีกสองคนทั้งหมดมีแปดคน แม้ว่าท่านเนี่ยจะหย่าภรรยาของท่านไปแล้ว ลูก ยังต้องเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของคุณ นะครับเมื่อคุณตายไปแล้วปั๊บผู้ชายตายพ่อตายปั๊บลูกทั้งแปดคนได้รับมรดกในส่วนที่เหลือ เอาทวนหน่อย คำว่าได้รับมรดกในส่วนที่เหลือตรงนี้คืออะไรเพราะเขาอยู่กลุ่มเดียว โดยไม่มีทายาทที่ได้รับอัตราส่วนร่วมอยู่ด้วย ถ้าเป็นอย่างนี้ ทรัพย์มรดกทั้งหมดแบ่งออกเป็นแปดกอง แบ่งออกเป็นเท่าไหร่นะแปดกอง ก็เอาไปคนละกอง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  ทรัพย์เท่าไหร่มีเท่าไหร่ทั้งหมดก็ตั้งเป็นตัวเลขเอาไว้กดหารแปดออกมาเท่าไหร่ก็เอาไปคนละกองละกองละกอง นะครับนี่คือ ทายาท ที่ได้รับมรดกในส่วนที่เหลือลำดับหนึ่งลำดับที่หนึ่งนะครับ ดูลำดับที่สองดูดูเนี่ย ลำดับที่สองเรื่องอะไรครับเรื่องทายาทผู้ชายที่ได้รับมรดกในส่วนที่เหลือลำดับที่สองได้แก่ หลานชาย นะได้แก่หลานชายหมายถึง ลูกชายของลูกชาย ผู้ตาย ลูกชายของลูกชายผู้ตาย หรือเหลนชาย โหลนชาย หรือต่ำลงไปเรื่อยๆถ้ามี นะต่ำลงไปเรื่อยๆถ้ามี คืออะไรตรงนี้ หลานชายเนี่ยพี่น้องดูนิดนึงนะ ในวงเล็บก็คือ ลูกชายของลูกชายผู้ตาย อ่ะฟังตรงนี้ ต้องเป็นหลานชายที่ได้จากลูกชายนะ พี่น้องช้าๆนะ ตัวเราอยู่ตรงกลาง ลงมาเป็นลูกชาย ลงมาเป็นลูกสาวนะตัวเราอยู่ตรงกลางนะขีดลงมาขีดเฉียงลงมาเป็น ลูกชายขีดเฉียงลงมาเป็นลูกสาว ลูกชายลูกสาวอยู่ในชั้นลูก นะครับ ขีดต่ำลงไปปั๊บ หลานชายที่ได้จากลูกชาย หลานชายที่ได้จากลูกสาว ในชั้นหลาน อ่า หลาน ที่ได้จากลูกสาวไม่มีสิทธิ์รับมรดก หลานที่ได้จากลูกชายมีสิทธิ์รับมรดกของผู้ตาย ถ้า ลูกของเราตายไปแล้ว เหลือแต่หลานเหลือชั้นหลานเนี่ยหลานที่จะได้รับมรดก ในส่วนของผู้ตายก็คือหลานจะเป็นหลานชายเป็นหลานสาวก็ตามแต่ที่ต้องได้จากลูกชาย เป็นหลานชายเป็นหลานสาวที่ได้จากลูกสาวไม่ได้รับมรดก ภาษาอาหรับเขาเรียกว่าซาวิลอัรฮามก็คือญาติใกล้ชิดแต่ไม่มีสิทธิ์รับมรดก กฎเกณฑ์ตรงนี้ เอามาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับข้อที่สองนี่คิดว่าคงจะเข้าใจนะไปช้าๆอ่ะดูข้อที่สาม เรื่องเดียวเดียวกันนี่แหละ ทายาทผู้ชายที่ได้รับมรดกในส่วนที่เหลือลำดับที่เท่าไหร่นะสาม พ่อ ของผู้ตาย นะวงเล็บนิดนึงพ่อของผู้ตาย นะ คืออย่างนี้ที่บอกว่าต้องเป็นพ่อของผู้ตายเนี่ย เวลาใครโทรศัพท์มาถาม หรือมีพี่น้องโทรศัพท์มาถามเนี่ยผมบางทีจะสื่อความเนี่ยยากพอสมควร อาจารย์ครับ พี่น้องฟังให้ดีนะอาจารย์ครับ เอ่อ มะของฉันเนี่ยตายไป มะของฉันเนี่ยตายไปทิ้งพ่อไว้คนหนึ่งทิ้งลูกชายไว้คนหนึ่งลูกสาวไว้คนหนึ่งจะแบ่งมรดกยังไง ถ้าเราฟังแล้วก็ไม่พิจารณาดูให้ดีนะเสร็จเลยนะอ่ะผู้ตายตายไปทิ้งพ่อเอาไว้ทิ้งลูกชายคนหนึ่งลูกสาวคนหนึ่ง ผู้รับมรดกก็มีพ่อมีลูกชายมีลูกสาว ใช่ไหมเพราะคนเล่าเนี่ยเล่าให้ฟังว่ามะตันตายไปทิ้งพ่อไว้คนหนึ่งทิ้ง ลูกชายคนหนึ่งลูกสาวคนหนึ่ง คนที่ฟังก็ต้องแบ่งแบบนี้เนี่ย มรดกผู้ที่รับมรดกมีอะไรอ่ะมีก็มีพ่อมีลูกชายมีลูกสาว แต่ตรงเนี้ยผิด ที่ผิดเพราะอะไร ไอ้คนเล่าเนี่ยดันเล่าว่า พ่อเนี่ยเป็นพ่อของตัวเอง <laughs> ไม่ใช่พ่อของผู้ตาย ใช่ไหม พ่อ ต้องเป็นพ่อของผู้ตายไม่ใช่พ่อของผู้เล่า นะเป็นพ่อของผู้ถามเนี่ยไม่ได้ นี่ตรงเนี้ยพี่น้องต้องระวังไว้นิดนึงนะครับเพราะนั้นพ่อของผู้ตายนี่ก็คือพ่อต้องวงเล็บว่าเป็นของผู้ตายนะไม่ใช่พ่อของคนที่ถามไม่ใช่พ่อของคนที่ให้เราไปแบ่งมรดกไม่ใช่นะครับต้องพาดพิงผู้ตายเนี่ยไอ้พาดพิงคนรับมรดกเนี่ยไปถึงผู้ตาย นะ ดูลำดับที่สี่ ทายาทผู้ชายที่ได้รับมรดกในส่วนที่เหลือลำดับที่สี่ใครอ่ะปู่ พ่อของพ่อ พ่อของพ่อผู้ตายหรือ พ่อของปู่ ที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆถ้ามี ยังไงดีพี่น้องเอาฟังคำอธิบาย เวลาเวลาจะขีดแผนผังเกี่ยวกับทายาทที่มีรับมรดกนะ พี่น้องต้องเอา ผู้ตายนี่อยู่ตรงกลาง ตามลงมาชั้นหนึ่งก็เป็นลูกลูกชายลูกสาว ตามลงมาอีกชั้นหนึ่งก็เป็นหลานชายหลานสาวไอ้หลานชายหลานสาวนี่นะต้องได้จากลูกชายจึงมีสิทธิ์รับมรดกของผู้ตาย ผู้ตายอยู่ตรงกลาง ขึ้นไปเป็นพ่อขึ้นไปเป็นแม่ ใช่ไหมขึ้นไปเป็นพ่อขึ้นไปเป็นแม่ นะครับ แล้วก็ขึ้นไปจากพ่อเป็นปู่ ขึ้นไปจากพ่อเนี่ยเป็นปู่ นะครับ แล้วก็พ่อของพ่อผู้ตาย หรือพ่อของปู่ผู้ตาย นะครับขึ้นเป็นชั้นชั้นชั้นไปต้องขึ้นทางสายพ่ออย่างเดียวที่จะมีสิทธิ์รับมรดกในส่วนที่เหลือ นะครับตรงเนี้ยถ้าอธิยาวอย่าอธิบายยาวเกินไปเดี๋ยวพี่น้องก็จะ ชักสระมึนอีกแล้ว เอาตามอาจารย์อาหมัดเนี่ยนะสระมึน อย่าเพิ่งมึนไปเรื่อยๆ คนที่ได้รับทายาทที่ได้รับมรดกในส่วนที่เหลือเนี่ยให้เรียงลำดับอย่างนี้เลยนะหนึ่งสองสามสี่เราเรียนถึงข้อสี่แล้วเอาไปข้อห้าเลยพี่น้อง ไปข้อที่ห้านะ ข้อที่ห้าระบุอย่างไรทวนนิดนึงเรากำลังเรียนเรื่องทายาทผู้ชาย ที่ได้รับมรดกในส่วนที่เหลือลำดับที่เท่าไหร่ลำดับที่ห้า พี่ชายน้องชายพ่อแม่เดียวกันของผู้ตาย พ่อแม่เดียวกันของผู้ตาย ผมเนี่ยมี พี่ชายก็มี น้องชายก็มี แล้วก็พี่ชายน้องชายของผมเนี่ยนะ มาจากพ่อแม่ของผมเป็นพ่อแม่เดียวกัน คือมันจะมีอย่างนี้พี่ชายน้องชายพ่อแม่เดียวกัน แล้วก็พี่ชายน้องชายพ่อเดียวกัน ก็มีสิทธิ์รับมรดกในส่วนที่เหลือเหมือนกัน ส่วนใครใครจะกันใครออกจากกองมรดกเนี่ยเดี๋ยวค่อยๆเรียนกันไปในบทเรียนต่อๆไปใจเย็นๆ เอ๊ะคนได้รับในส่วนเหลือเนี่ยมันเยอะเหลือเกินนะอาจารย์ทำยังไงดีแล้วแล้วก็จะสิบสามคนเนี่ยจะแบ่งใครตะใครบ้างล่ะ ไม่ได้ได้ทั้งสิบสามกลุ่มนี่นะ กลุ่มแรกมีกลุ่มที่สองอด กลุ่มที่สองมีกลุ่มที่สามกลุ่มที่สี่กลุ่มที่ห้าอด ในทำนองนี้รายละเอียดจะเป็นแผนผังสอนให้พี่น้องได้เข้าใจอีกครั้งตอนนี้เรียนไปก่อนว่าทายาทผู้ชายที่ได้รับมรดกในส่วนที่เหลือเนี่ยหนึ่งลูกชายสองหลานชายสามพ่อสี่ปู่พ่อของปู่แล้วก็สูงขึ้นไปห้า พี่ชายน้องชายพ่อแม่เดียวกัน นะครับลำดับของมันไล่ลงมาแบบนี้ ข้อที่หก ข้อที่หก เรื่องอะไรครับเรื่อง ทายาทผู้ชายที่ได้รับมรดกในส่วนที่เหลือลำดับที่หก พี่ชายน้องชายพ่อเดียวกันกับผู้ตายพ่อเดียวกัน เขาเรียกว่าพี่น้องร่วมพ่อเดียวกัน นะ พี่น้องร่วมพ่อแม่เดียวกัน นะทีหลังต้องสอนภาษาอาหรับด้วยแล้วมึงนะ ถ้าพี่น้องร่วมพ่อแม่เดียวกันก็คืออาคุนชะกีกุล ถ้าพี่น้องร่วมพ่อเดียวกัน คนละแม่พ่อเดียวกันก็คืออาคุนหรืออับ อาคุนหรืออาบิน ในทำนองนี้ นะครับ ลำดับที่หกแล้วนะพี่น้อง ลำดับที่ห้าเนี่ยพี่ชายน้องชายพ่อแม่เดียวกันลำดับที่หกพี่ชายน้องชายพ่อเดียวกัน นะ เอาดูลำดับที่เจ็ด ต่อไปเลย ทายาทผู้ชายที่ได้รับมรดกในส่วนที่เหลือลำดับที่เจ็ด ลูกชายของพี่ชาย หรือน้องชาย พ่อแม่เดียวกัน นะ หลาน หรือเหลนของพวกเขา ที่ต่ำลงไปเรื่อยๆ โดยเฉพาะต้องเป็นผู้ชายเฉยๆนะ ต้องเป็นลูกชายเฉยๆนะหลานนี่ก็ต้องเป็นหลานชาย เหลนนี่ก็ต้องเป็นเหลนชาย อ้าวฟังคำอธิบายอย่างนี้ ผู้ตายนี่อยู่ตรงกลาง นะครับผู้ตายนี่อยู่ตรงกลาง ขีดมาทางซ้ายมือเนี่ย พี่น้องผู้ชายพ่อแม่เดียวกันก่อน ต่อไปก็ไปอีกช่องหนึ่ง พี่น้องผู้ชายพ่อพ่อเดียวกัน อันแรกเนี่ยพ่อแม่เดียวกันอันที่สองพ่อเดียวกัน ขีดลงมาทางนี้ก่อนลำดับที่เจ็ดนี่ก็คือถ้าพี่น้องผู้ชาย พ่อแม่เดียวกันไม่อยู่ ไปตรงไหนก่อนครับก็ต้องลงไปถึงลูกของเขาก่อนลูกของเขา ไปถึงลูก ลูกของใครครับลูกของ พี่ชายน้องชายพ่อแม่เดียวกันกับผู้ตาย ลูกชายนะลูกสาวไม่ได้ ลงไปเป็นหลานชายเหลนชายที่มาจากลูกชายเหลนชายที่มาจากหลานชายที่ต่ำลงไปเรื่อยๆก็จะได้รับมรดกในส่วนที่เหลือ นะถ้าคนก่อนหน้าคนกลุ่มก่อนหน้านั้นมีคนกลุ่มถัดลงไปก็ไม่ได้ พอคุณคุณนั้นไม่มีกลุ่มถัดลงไปจึงได้นะครับในทำนองนี้ ซึ่ง บางครั้งต้องอาศัย เดี๋ยวเวลาถึงเวลาแบ่งแบ่งมรดกนะต้องอาศัยกระดานดำ นะครับก็คิดหาวิธีการทำอยู่ว่าเอ๊ะจะมีเครื่องไม้เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์เขียนตรงเนี้ย ขึ้นที่จอให้พี่น้องเห็น นะครับแล้วก็กล้องก็ จับไปที่จอเลยนะครับพี่น้องจะได้เห็นนะครับตอนนี้เอาอย่างนี้ก่อนนะ คนตายอยู่ตรงกลางขีดไปทางด้านซ้ายเนี่ยกลุ่มแรกเป็นพี่ชายน้องชายพ่อแม่เดียวกันกลุ่มที่สองพี่ชายน้องชาย พ่อเดียวกัน แล้วก็กลับมาอีกทีหนึ่งในข้อที่เจ็ดเนี่ย ในช่องพี่ชายน้องชายพ่อแม่เดียวกันเนี่ยขีดลงไปเป็นลูกชายของพี่ชาย น้องชายพ่อแม่เดียวกันชักไปหลายหลาย step แล้วแล้วลงไปข้างล่างเรื่อยๆลงไปข้างล่างเรื่อยๆ นะครับนี่คือสิ่งที่ ชักเริ่มยากขึ้นแล้วก็พี่น้องก็ต้องพยายามนะ ทุกข้อเลยเนี่ยถ้าไม่อธิบายเนี่ยนะ ตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงถึงข้อสิบสามเลยถ้าไม่อธิบายนะพี่น้องพี่น้องเข้าใจคลาดเคลื่อนเยอะเลย พี่น้องเข้าใจคลาดเคลื่อนอาจจะบางบางข้ออาจจะเข้าใจแต่ถ้าบางข้อไม่อธิบายเลยนะแล้วก็ไม่อธิบายกันอย่างละเอียดก็ไม่เข้าใจ นะ เดี๋ยวครั้งต่อไปนี่อินชาอัลลอฮ์ คงจะต้องขึ้น ขึ้นชาร์ตให้ดูนิดนึง ว่าลำดับเป็นยังไงลำดับเป็นยังไงลำดับเป็นยังไงนะครับครั้งนี้เอาสอนไปก่อน เอาให้จบเอาไม่จบซะแล้วพี่น้อง ถึงลำดับที่เจ็ด นะครั้งต่อไปก็ลำดับที่แปดถึงลำดับที่สิบสามจะอธิบายให้เข้าใจนะครับแล้วก็ทวนของเก่าด้วยไปกันช้าๆอย่างนี้แหละพี่น้องแล้วก็เดี๋ยวขึ้นชาร์ตให้ดูด้วยนะครับเอาละเวลาหมดลงแล้ววันนี้ นักเรียนนักศึกษาทุกท่านนะครับผมจากไปก่อนนะครับแล้วก็ ไปทบทวน วันนี้เราเรียนไปแล้ว เจ็ดลำดับด้วยกันสำหรับทายาทผู้ชายที่ได้รับมรดกในส่วนที่เหลืออินชาอัลลอฮ์คาบเรียนต่อไปก็มาเรียนกันในลำดับที่เหลืออยู่แล้วก็ขึ้นชาร์ตให้ดูเลยนะครับ ครั้งนี้วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
سبحان الله وبحمده.